สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ เบราว์เซอร์นะคะ เบราว์เซอร์ที่ใช้ในการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะตัวแรกวันนี้ที่เราจะมาแนะนำกันก็คือ Google Chrome ตัวนี้นะคะ อันดับแรกคือเปิดเข้าไปใน ไม่ในตัวโปรแกรมนะคะ เมื่อเราเปิดเข้ามาในตัวโปรแกรมแล้วหน้าแรกที่เราจะเห็นนะคะหน้าแรกหน้านี้นะคะก็คือ มันจะเป็นประวัตินะคะเกี่ยวกับการเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆของเรานะคะว่ามีเว็บไซต์อะไรบ้างนะคะที่เราเคยเข้าชมมาแล้วแล้วเราสามารถปิดได้นะคะเว็บไซต์ที่อะไรที่ว่าไม่จำเป็นนะคะเราก็สามารถปิดมันไปได้นะคะแล้วก็มันจะมี หน้าเว็บใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะเพราะว่าเว็บเนี่ยคือมันประวัติการใช้งานเว็บเนี่ยมันคือมันจะมีให้ต่อๆกันนะคะแล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เว็บไซต์ตัวไหนนะคะอยู่ในหน้าประวัติตัวนี้เพื่อง่ายนะคะแก่การเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ต่างๆที่เราต้องการนะคะ ค่ะแท็บแรกนะคะอันนี้คือแท็บ บาร์นะคะที่จะแสดงให้เราเห็นว่าตอนนี้นะคะเราอยู่แท็บไหนนะคะในหน้า เว็บไซต์นะคะที่เราเปิดใช้งานอยู่อันนี้จะมีสองแท็บนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูถึงความแตกต่างนะคะสลับหน้าต่างกันได้นะคะ เหมือนตัวนี้นะคะเราจะอยู่ในหน้าเว็บของ Google นะคะแล้วก็ในอีกแท็บหนึ่งเราอาจจะยังไม่ได้เข้าเว็บนะคะหรือว่าเราอาจจะเข้าเว็บอย่างอื่นไปสมมตินะคะเดี๋ยวจะเข้า Facebook ไว้ให้อีกแท็บหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็สามารถจะดูได้นะคะว่าสองแท็บเนี่ยเราจะเข้าใช้งานเว็บที่แตกต่างกันนะคะหรือว่าถ้าเราจะเพิ่มแท็บหรือว่าเพิ่มเว็บไซต์ที่เราต้องการใช้งานเราก็กด เพิ่มไปได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือในเมนูบาร์ตัวนี้ก็คือค้นหาเว็บไซต์นะคะที่เราต้องการอ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเครื่องมือต่างๆนะคะที่อยู่ในหน้าของตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome ตัวนี้นะคะตัวแรก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลูกศรนะคะชี้ไปชี้กลับอย่างนี้นะคะก็คือหมายถึงเวลาเราเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะสมมตินี้นะคะมันจะมี สีขาวจางๆนี่นะคะคือเราสามารถ back กลับไปหน้าก่อนหน้านี้ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะใช้สลับหน้าจอกันกลับไปกลับมานะคะระหว่างเว็บที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ตัววงกลมตัวนี้ก็คือจะเป็นการรีหน้าเว็บไซต์ใหม่นะคะเพื่อจะให้ ถ้าเราใช้งานนานๆเนี่ยแล้วก็อัปเดต ข้อมูลใหม่ๆนะคะเราก็สามารถรีหน้าเฟซใหม่ได้นะคะแล้วก็ตัวบ้านตัวนี้นะคะก็จะหมายถึงว่าการเปิดหน้าแรกนะคะของ Google Chrome ขึ้นมานะคะแล้วก็แท็บตรงนี้นะคะแท็บที่ cursor อยู่ตรงนี้นะคะคือจะเป็นการค้นหานะคะเว็บไซต์นะคะโดยที่เรา ใช้พิมพ์ลงไปอ่ะนี้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะการค้นหาเว็บไซต์ Google นะคะให้พิมพ์ไปว่า ดับเบิลยู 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 นะคะ Google นะคะ ดอท คอม นะคะมันจะขึ้นมาให้แล้วถ้ามีประวัติการเข้าชมอยู่แล้วเราก็คลิกค้นหาไปมันก็จะขึ้นหน้า Google มาให้นะคะส่วนแท็บตรงนี้นะคะมันก็จะเป็น รูปดาวตรงนี้นะคะก็คือเว็บไซต์ที่เราติดดาวไว้คือเว็บไซต์ที่ เราจะทำเป็นเว็บไซต์ที่เราเข้าชมบ่อยนะคะ แล้วเราติดตั้งไว้แล้วมันจะขึ้นเป็นรูปดาวมาให้ ตรงนี้นะคะที่เป็นวงกลมสีเขียวตรงนี้ก็คือการสแกนไวรัสนะคะของเว็บไซต์ แล้วก็ตัวแท็บตรงนี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะของ ตัว เบราว์เซอร์ตัวนี้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นการเปิดแท็บใหม่นะคะ เปิดหน้าต่างใหม่ แล้วก็มีประวัติการเข้าชม การดาวน์โหลด แล้วก็ bookmark bookmark นะคะ แล้วก็สามารถซูม หน้าจอแล้วก็ลบ หน้าจอได้นะคะ นี่มันจะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นเมนูต่างๆของเบราว์เซอร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบการ รีวิวนะคะเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ ไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ